เพื่อนๆได้ปั่นจักรยานมาวันนี้มาถึงอ่างแล้ว วันนี้พามาอ่างลำสำลายเนาะ อ่างลำสำลายตอนเช้าๆตอนนี้ประมาณ7 โมงกว่าๆเนาะเพื่อน ลมพัดเย็นๆ ดูเดี๋ยวได้ถ่ายบรรยากาศให้ดู อ่างเก็บน้ำลำสำลาย นี่เพื่อนๆบรรยากาศ ตอนเช้าๆอ่างเก็บน้ำลำสำลาย ว้าว อากาศดีไม่แพ้ตอนเย็นเลยนะเพื่อน ที่เดียวกับที่แนนพามาดูพระอาทิตย์ตกดินเนาะ เนี่ยแต่อันนี้คือบรรยากาศตอนเช้าๆ สวยเนาะสวยไหม ว้าว นี่ สีแดงซิ่งเราพามา ก็อยู่ห่างจากบ้านแนนไปประมาณ น่าจะประมาณ5 กิโลนะเพื่อนไม่น่าจะเกินนี่ นี่ เมื่อกี้นี่ผ่านมาพี่เขาก็มาวิ่งเหมือนกันเนาะ เนี่ยเขาก็มีคนรักสุขภาพเหมือนเราก็ดีใจเนาะ <laughs> แต่ตอนเย็นๆเขาก็จะมานั่งเล่นนั่งอันนี้กันเยอะเนาะตอนเช้าๆอย่างนี้ก็ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เนาะ เป็นไงเพื่อนๆบรรยากาศ แถวชนบทเนาะ ก็ประมาณนี้ อากาศดีมากเลยเพื่อนๆยิ่งตอนเช้าๆหนาหนาวอย่างนี้เนาะมันก็ <laughs> เหมาะกับการออกกำลังกายเนาะแนน ไปกินเลี่ยงมาเนาะก็กินเยอะเนาะมันก็ต้องแบบ burn ออกสักหน่อยเนาะเวลาถ้าเกิดว่ามันอ้วนแล้วแบบมันลงยากมากเลยเด้ กว่าเนี้ยจะ ลดลงมาได้จาก51 กิโลอ่ะ เนี่ยใช้เวลา2 ปีเลยนะเพื่อนๆกว่ามันจะลงอ่ะ <laughs> แล้วถ้ามันขึ้นแล้วเนาะมันลงยากมากเลย แต่เราก็ไม่อยากผอมมากเนาะเราให้มันอยู่แค่ประมาณนี้ก็พอ อายุเยอะแล้วเนาะเพื่อนมัน เผาผลาญยากเนาะเราก็ต้องแบบ ออกกำลังกายช่วยมันเนาะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรค่ะก็มานั่งคุยกันแน่เนาะเดี๋ยวเนี่ยจะวิ่งต่ออีกสัก2 รอบเนาะ จากตรงนี้แหละจากจุดนี้แหละแล้วก็วิ่งไปถึงนู้นสุดอ่างเนาะ รอบเดียวก็น่าจะพอแหละ <laughs> เพราะว่าปั่นจักรยานมามันก็ ใช้แรงเยอะมันก็นี่เหงื่อมันก็ซึมๆแล้วเนาะ ก็ ค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตอนกลับ เนนพาแวะถ่ายรูปดอกเก๊กฮวย สถานที่เที่ยวแห่งใหม่ แถวบ้านแนนเลยเนาะติดบ้านแนนเลย เขาเพิ่งจะเปิดปีนี้ปีแรกค่ะเพื่อน ชื่อ ชื่อเขาก็สองวังสองนครหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูดีกว่าเนาะเดี๋ยวตอนนี้แนนขอไปวิ่งสักรอบก่อน ไปเพื่อนๆวิ่งไปกันแนนไปจนสุดนู่นเนาะแล้วเราค่อยกลับมา เพื่อนๆได้แค่ครึ่งทางเอง ไปไม่ถึงหรอกดูเหมือนมันใกล้ๆนะแต่มันไกลมากเลยนะกว่าจะสุดฝั่งนู่นนะเพื่อนเนี่ยในว่าแนนได้แค่ครึ่งทางเอง ยังเหลืออีกเป็นครึ่งๆเลยคงจะไปต่อไม่ไหวแล้วเดี๋ยวตอนกลับเดี๋ยววิ่งกลับไม่ไหวแล้ว <laughs> เอาแค่ประมาณนี้พอนะเพื่อน เอาแค่เราไหวเนาะแค่นี้เราก็ได้ขยับร่างกายก็ถือว่าดีแล้วเนาะเพราะว่าตอนกลับเราก็ต้องกลับไปอีกตั้ง5 กิโลเนาะแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วเนาะกับการออกกำลังกายดูเหลืออีกตั้งครึ่งทาง <laughs> ไม่ไหวเพื่อนพอแค่นี้ดีกว่าเนาะไปเดี๋ยวเราวิ่งกลับอีกสักหน่อย <laughs> แล้วแดนเดี๋ยวพาไปเที่ยวทุ่งดอกเก๊กฮวยกันค่ะเป็นไงเพื่อนๆ สวยอยู่เนาะสะพานไม้เป็นสะพานไม้ไผ่เนาะดอกเก๊กฮวยมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมนายก็เพิ่งเคยเห็นนะว่าดอกเก๊กฮวยมันจะประมาณนี้เนาะเขาจะเพิ่งเปิดเป็นปีแรกมั้งเพื่อนแล้วก็อาจจะแบบยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่เนาะก็จะประมาณนี้เผื่อเพื่อนๆผ่านมาแล้วแวะเช็คอินเนาะสถานที่เที่ยวแห่งใหม่เนาะเพื่อนๆของปักธงชัยก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะต่างจังหวัดเนาะก็จะประมาณนี้แหละนี่ทุ่งดอกเก๊กฮวยอันนี้เขาคงจะทำให้เราขึ้นไปถ่ายมุมสูงหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเราเดินไปดูจักหน่อยมันเป็นทางขึ้นให้เราขึ้นไปถ่ายมุมสูงเพื่อนเขาก็ทำแบบเก๋ดีเนาะ <laughs> ว้าวมุมสูงก็สวยนะเพื่อนดูเนาะสวยอยู่เนาะนี่ยังเหลืออีกที่หนึ่งเนาะแนนยังไม่ได้พาไปเนาะอยู่จิมทอมสัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวภูเขานะเพื่อน มันเป็นภูเขาลูกเดียวกับที่แนนขึ้นไปหาหน่อไม้เนาะ ที่ลงที่คลิปแรกๆอะเนาะ แต่ตอนนี้ มัน หน่อไม้มันวายหมดแล้วเนาะ นี่เขาเดียวกันเลย นี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละเพื่อน <laughs> หิวแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินดีกว่าเนาะแนนเห็นขนมจีนอยู่ตรงนั้นอย่างน่ากินเลย เดี๋ยวเราไปนั่งกินขนมจีนกัน สบายสบาย <laughs> นี่ ชิวๆนะวันนี้วันหยุดเราเนาะ นี่นั่งสบายสบาย นี่ก็น่ารักเพื่อนๆหลังนี้พอดีเลย หลังไม่ใหญ่มาก นี่ กระทัดรัดเนาะเหมาะที่จะอยู่กันสองคนตายายอะไรประมาณนี้ บั้นปลายชีวิต <laughs> สวยอยู่เนาะ
คนไหมล่ะ
นี่เอา ปลากะทิ
คนเนื้อไก่เนาะ
จ้ะ
เอาตีนเนาะ
เอาตีนเปื่อยๆ <laughs> แวะซื้อข้าวหลามเนอะเพื่อนนะแนน กินข้าวหลามกับ ขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำยาน้องเพื่อน
จะเข้ามาดีไหม เขามาหรือจะเป็นอะไร
เดี๋ยวแนนถ่ายบรรยากาศตรงนี้ให้ดูอีกสักหน่อยเนาะเราก็จะพากลับบ้านแล้ว กินขนมจีนน้ำยาเมื่อกี้นี่อร่อยมากเลยเนาะ จากแบบเหงื่อออกที่นี่มันเริ่มเย็นแล้วอากาศมันเริ่มแบบเย็นแล้วเนี่ย นี่ ลมโชยมา <laughs> ดอกบัวสวยๆเนาะ ชิวๆ นู่นมองไปไกลๆก็เห็นทุ่งดอกเก๊กฮวย นี่อย่างสวยเนาะเพื่อนดู เหมือนมันเป็น กระด้งเลยเนาะ <laughs> เขาเรียกอะไรก็ไม่เรียกไม่ถูกเนาะเรียกว่ามันเป็นเหมือนกระด้งเลยเนาะ เนี่ย <laughs> สวยดี แปลกดีเนาะแนนยังไม่เคยเห็น ของจริงสักทีเนาะเห็นแต่เขาไปเช็คอินกันแต่ที่ว่ามันยืนได้บนดอกบัวเนาะ บนใบบัวนะใช่ไหมเพื่อน นี่ วังสองนครก็มีนะคะ เป็นไงเพื่อนๆบรรยากาศทุ่งเก๊กฮวย ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวแนนจะพากลับบ้านละ อีกประมาณไม่ถึงกิโลก็ถึงบ้านแล้วเนี่ยอยู่ ติดแถวบ้านนั่นเลยแหละ ก็เพื่อนๆอยากมาเที่ยวก็มาได้เนาะง่ายๆ ตาม GPS มาก็ง่ายๆ วังสองนคร ทุ่งดอกเก๊กฮวย บรรยากาศโอเคค่ะ ยิ่งหนาหนาวยิ่งอากาศดีมีของกินอร่อยๆ เมื่อกี้นี่แนนกินขนมจีนน้ำยาเนาะอร่อยมากเลย ค่ะ ก็ <laughs> ไม่มีอะไรมากเนาะค่ะเพื่อนๆก็ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็คอมเมนต์บอกแนนเนาะ ใต้ คลิปเนาะ ก็คอมเมนต์เตือนอะไรล่ะ <laughs> ก็ชอบไม่ชอบก็บอกแนนเนาะแนนจะได้แก้ไขปรับปรุงเหมือนเดิมเลยเพื่อนๆก็ขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกัน ตลอดมา ตอนนี้ ยอดติดตามแนนก็ เยอะพอสมควรเนาะขอบคุณเพื่อนๆที่ ชอบคลิปแนนเนาะที่แนนทำ ก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดเนาะเพื่อนทำให้มันดีกว่านี้เนาะ ค่ะ ก็ชอบก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างให้แนนด้วยเนาะ <laughs> ค่ะเพื่อนๆแนนพากลับบ้านแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย